สวัสดีค่ะ ต่อไปก็จะถักแถวที่3กันนะคะ แถวที่3เริ่มต้นด้วยโซ่3นะคะ 1 2 3นะคะ ต่อไป เมื่อกี้นี้นะคะ แถวที่2นี้เริ่มต้นด้วย คล้องโซ่ด้านหลังก่อนจะเป็น ตัวแรกที่ทำนะคะ ฉะนั้น การขึ้นแถวที่3นี้เราก็จะต้องใช้หลักแรกของแถวที่2ก็คือการคล้องโซ่ด้านหลังเหมือนกันนะคะ ก็คือหลักนี้หลักเขาจะอยู่ด้านหลังนะคะ ก็คือว่า คล้องโซ่ หลัง ก็คือคล้องโซ่หลังเหมือนกันนะคะ เริ่มต้นด้วยการคล้องโซ่ก็คือหลักนี้ นะคะ พอเข้าใจไหมคะ คล้องโซ่หลัง 1ครั้ง ต่อมา คล้องโซ่หลังหลักเดิมก็คือ หลักเมื่อกี้ค่ะ ทำซ้ำไป2ที นะคะ จะเป็นแบบนี้ ก็คือจะได้3หลัก นะคะ ต่อมา ครั้งนี้แถวนี้ก็คือจะเป็นการขยายแถวเช่นกันนะคะ ต่อมา หลักที่2ก็คือหลักที่2ของแถวที่2ก็จะเป็นคล้องหน้าถูกไหมคะ เราก็มา หลักที่2ของแถวเมื่อกี้นี้ก็คือคล้องหน้า ก็คือหลักที่แถวที่3ก็จะเป็นคล้องหน้าเช่นกันนะคะ1ครั้ง ทำทั้งหมด2ครั้งนะคะ 1ครั้ง 2ครั้งก็คือ 2ครั้งซ้ำเข้าไปเลย นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ ต่อมา หลักต่อไปก็คือจะเป็นหลักหลังแล้วถูกไหมคะ ก็คือ คล้องด้านหลัง หลักหลังก็คือคล้องด้านหลังเหมือนกันนะคะ ซ้ำไป2ที 1นะคะ 2 แถวนี้จะดึงไหมค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ สำหรับผู้ที่ไม่เคยถัก นะคะ ก็ค่อยๆค่อยๆทำละกันนะคะ ต่อไป หลักต่อมาก็คือคล้องหน้าถูกไหมคะ ก็ทำไป2ครั้ง นะคะ นะคะหลักต่อไปก็คือคล้องหลังถูกต้องค่ะ นะคะ คล้องหลัง นะคะ หนึ่ง คล้องหลังอีกครั้งหนึ่ง นะคะดึงไหมนิดนึงนะคะ สอง นะคะต่อมาคล้องหน้า หนึ่ง นะคะ สอง นะคะต่อมาคล้องหลัง หนึ่ง สอง ต่อมาคล้องหน้า หนึ่ง สอง นะคะ มาดูย้อนกลับมาดูนิดนึงนะคะ หลักนี้ก็จะเห็นลายชัดขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะ หลังก็คือจะเป็นหลัง นะคะ หน้าก็จะเป็นหน้าลายก็จะนูนขึ้นมาอีก นะคะ อันนี้ค่ะเป็นการขยายแถว อีกชั้นหนึ่งก็คือเมื่อกี้20หลักถูกไหมคะแถวที่1แถวที่2คูณ2ก็จะเป็น40หลัก นะคะ ต่อมาคูณ2เข้าไปอีกแถวที่3ก็จะเป็น80หลักนะคะถ้าทำถูกก็จะเป็น80หลักพอดี นะคะ เนี่ยค่ะทำไปจนสุดแถวเลยนะคะ หลักหลังก็คือคล้องหลังจำง่ายๆเลยค่ะ นะคะหลักหน้าก็คือคล้องหน้า นะคะ หลักหลังก็คือคล้องหลัง ถ้าคนไม่ชำนาญนะคะต้องระวัง หลักหลังนิดนึง นะคะและเวลาคล้องด้านหน้าก็คือ เห็นหลักตรงนี้ก็คือเอา หัวเข็มนะคะคล้องไป ทับข้างบนนะคะอย่าไปทับข้างบนให้ได้ลักษณะนี้ นะคะ นะคะ หลักอันนี้ก็จะอยู่ทับหลักอันนี้อยู่นะคะ ส่วนมาคล้องด้านหลังก็คือคล้องไปก่อนอันแรกนะคะ หนึ่งนะคะต่อมาอีกหลักหนึ่งก็คือคล้องให้อยู่ด้านล่างของ อันที่เราที่ถักหลักนี้ไว้นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะมันจะซ้อนกันอยู่แต่หลักหลังก็คือจะทับ จะอยู่ด้านหลังของหลักหน้านะคะจะไม่เหมือนกันนะคะต้องดูดีๆนะคะ ค่ะ นะคะทำไปจนสุดแล้วก็ปิดงานก็จะได้3แถวแล้วค่ะ นะคะ เดี๋ยวแถวที่4ก็จะมาดูกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ